หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะ เด็กๆเรียกร้องอีกแล้ว อยากเล่นอะไรเอ่ย
ซ่อนแอบ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะ แต่ว่ากติกาของเราก็คือ
แอบจิ้น
เด็กๆต้องแอบภายในบ้านเรานะ ห้ามเปิดรั้วไปข้างนอกเด็ดขาด โอเคไหม โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วไปกันเล
Let's go.
ย ตอนนี้เราจะไปหานะ เหมือนเราจะเห็นแล้วนะทุกคน <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว เหมือนจะมาอยู่แถวๆนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูสิ เอ๊ะตอนนี้ไม่เห็นนะ สงสัยอ่ะ จะวิ่งวนไปหน้าบ้านแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกัน แต่ต้องเบาๆนะเบาๆ เจอแล้วเจอแล้วหยุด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  นี่เจอแล้วเจอหมิงหมิงเจอแล้วนี่เจอใครอีก เจอน้องไนล์ เจอแล้ว อ้ายเจอพี่ดี เจอแล้วเจอแล้ว เอ้าแล้วว่าแต่พี่ไนล์ พี่ดีหมิงหมิง และขุนเขาหายไปไหนเนี่ยพี่ดี
เฮ้ย ไม่รู้นะ
นั่นน่ะสิป้าถ้างั้นเราไปตามหาขุนเขากันดีกว่า เอ๊หรือว่าจะอยู่แถวๆหน้าบ้านหรือเปล่า ไปดูสิ หาจนทั่วแล้วนะเนี่ย อยู่ในนี้เปล่า อยู่ในนี้เปล่าพี่ดี เนี่ย อยู่ในนี้เปล่า ไม่มีนะ เอ๊หรือว่า จะอยู่แถวแถวในรถไหม ในรถไหมเดี๋ยวไปดูในรถดีกว่า ไปดูในรถ อาจจะอยู่ในรถ อาจจะซ่อนอยู่นี่ก็ได้ เหลือขุนเขาคนนี่ไง ลักษณะท่าทางน่าสงสัยมากเลยทุกคน เพราะว่าประตูเนี่ยเปิดอยู่ เนี่ย เอ้า ทำไมไม่มี อยู่ด้านหน้าไหมพี่ดี ด้านหน้าไหม เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน จ๊ะเอ๋ เอ้า ไม่มี ไปไหนเนี่ยไปเร็วๆพี่ดี ช่วยกันไปหาขุนเขาสิ เฮ้ หนึ่งหนึ่งไป เดี๋ยว บ้องขุนเขาโอ้โห เกมนี้ขุนเขาชนะเลยนะเนี่ย เพราะว่าเจอขุนเขาคนสุดท้าย เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย ขุนเขาไปหลบตรงไหนครับ
ตอนแรกหนูอบอยู่
ตรงไหน
หนูหลบอยู่หลังเก้าอี้ตรงนู้น
ตรงนี้เหรอ
แล้วมีเดินผ่านไปตรงนี้เนี่ยกระโดดออกมาจากตรงนี้
กระโดดตรงนี้กระโดดสูงๆนี่เลยเหรอโอ้โห
แล้วก็ไปแอบอยู่หลังเต็นท์
ก็ไปแอบอยู่หลังเต็นท์โอ้โหคุณเขาเก่งมากเลยโอ้โหคุณเขาเป็นผู้ชนะเย้
มามีเดี๋ยวเราต้องเล่นอีกรอบสอง
เล่นอีกเหรอพี่ดี
ใช่
อ่ะโอเคโอเคได้ไปเด็กๆเด็กๆถ้างั้นไปซ่อนนะ รอบนี้นะ ห้ามวิ่งนะถ้าเห็นก็คือโป้งเลยถ้าสบตากับคนหาก็คือโป้งเลยโอเคไหมไป3 2ไปเลย
48 49 50หาแล้วนะ
บรรยากาศเงียบมาก คิดว่าเด็กๆน่าจะอยู่ แถวๆนี้นะทุกคน เฮ้ย มีเต็นท์เด็กๆน่าจะอยู่ที่เต็นท์นะ เนี่ย นี่เต็นท์นี่น่าสงสัยมากเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปเฮ้ยเหมือนจะเจอเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มด้วยอ่ะในเต็นท์ เฮ้ยเต็นท์ขยับด้วย <laughs> เด็กๆอ่ะอยู่เต็นท์แน่นี้แน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ยขยับใหญ่เลย เอาละเดี๋ยวเราจะเปิดเต็นท์รับรองน่าจะอยู่ในนี้หมดเลย โอ้โหเดี๋ยวเปิดก่อน อึ๊บอึ๊บ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว จ๊ะเอ๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตกใจหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะหยุดนะเฮ้ยเฮ้ยมันตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยหนีดีกว่า แย่แล้วแย่แล้วเด็กๆเด็กๆเด็กๆอยู่ไหน เด็กๆเฮ้ยเฮ้ยเด็กๆเมื่อกี้อะ
แล้วจะได้วิ่งแล้ว
เกิดเรื่องแล้ว พี่นายเมื่อกี้อะ เจ้ากวางมันหลบอยู่ในเต็นท์
ฮะมันได้แบบกับเราตอนไหน
จริงเจ้ากวางจริงนะ
แป๊บนึงนะแต่ว่าหนูรู้สึกเหมือนมีคนมองเราอยู่ข้างหลัง ไหน
มีคนมองเราเหรอ ไหน
ไม่ใช่
เฮ้ย จริงๆด้วย มีคนมองเอ้าหายไปไหนแล้วตามไปเหรอพี่ดีไป
หนูจะไปจับเอง
ทางนั้นไปตามเอาอุปกรณ์หน่อยไหมถ้าจะไปจับกวางอ่ะไปตามไปเร็วๆเร็วๆ
เดินคุณเขา
ไหนไหนไปเร็วๆดิ เอ๊แถวนี้อ่ะทำไมมันเงียบจังเลยพี่ดีเฮ้ยเต้นขยับเต้นขยับ เต็นท์ขยับอ่ะ เหมือนจะมีอะไรอยู่ในเต็นท์ ไม่มีหรอ เฮ้ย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 แย่แล้ว แย่แล้วเจ้ากวาง เจ้ากวางมาจับขุนเขาไป โอ้ย โอ้ยเอายังไงดีเมื่อกี้อ่ะเจ้ากวางอ่ะมาจับขุนเขาไปแล้วตอนนี้เราก็ตามไม่ทันด้วยอ่ะ โอ้ย เหนื่อยมากเอะแต่ว่ามันมีเคยเล่นเกมนะเขาบอกว่าเจ้ากวาง99วันน่ะมันจะกลัว อะไรรู้ไหม
ไฟ
กลัวไฟ เฮ้ยนั่นไงไปวิ่งแล้วไป ได้ยินเสียงได้ยินเสียง หยุดนะเจ้ากวางหยุด เอ้ยเอ้ย โอ้ยเหนื่อยเจอไหมเจอไหมเจอน้องไหมไปอีกไปอีกเร็วไปอีก เอ้าเจอไหม
เพราะว่าเต็นท์มันขยับเองได้ไงอ่ะ
เต็นท์ขยับอีกแล้วเหรอไหนไหน เฮ้ย จริงด้วยเดี๋ยว
บวก
พี่มิงหลบมา หลบมาก่อนเราต้องสำรวจก่อนว่ามีอะไรอยู่ในเต็นท์หรือเปล่า อ้ายขุนเขาเฮ้ยแล้วเราจะช่วยน้องยังไงเนี่ยดีเอาไงดี
เปิดเต็นท์
เปิดเต็นท์เอาละ เราจะช่วยกันจับกวางดีรูดซิปเลยเปิดเต็นท์เลยดีรูดซิปเปิดเต็นท์ไอ้พี่ดีโดนจับ เปิดเลยพี่นายพี่นายเปิดตอนนี้เลยเปิดนะเปิดนะ
มามามา
ได้ยังได้ยัง
นานา
เอาขุนเขามานะเดี๋ยวนี้
นา
เอ้ย พี่นายพี่นายพี่นาย มามีว่าอย่าเข้าไปเถอะ ออกมาเถอะเดี๋ยวพี่นายจะโดนจับเข้าไปอีกเอายังไงดีเดี๋ยวขอส่องก่อน ขอส่องดูก่อนนะ เฮ้ยเจ้ากวางจริงด้วยทุกคน เฮ้ยเด็กๆร้องให้ช่วยพี่นายเอาเลยพี่นายไปอึ๊บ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 ไปหยุดหยุดหยุด จับเด็กมาทำไมเนี่ยเจ้ากวางเฮ้ยเฮ้ย ไปได้ หยุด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 เจ้ากวางนี่จับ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 ได้แล้วจับช่วยกันจับแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยนี่จับแล้วจับแล้ว เปิดเปิดเฮ้ย เอ้า ป้า
ขับพา
โอ้ยก็ป๊าน่ะสิ
อุ้ยอะไรของป้าเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อย
อ่ะลุกก่อนลุกก่อน
โอ้ยก็ป๊าเห็นเด็กๆเล่นซ่อนหากันใช่ไหมป๊าก็อยากเล่นด้วยไง
เอา อยากเล่นด้วยแล้วมันมาเล่นดีๆตกอกตกใจหมดใช่ไหมพี่ดี
โอ้
โอ้ใช่
ถ้าป๊าบอกอ่ะมันก็จะไม่ตื่นเต้นนะสิมามี ป๊าก็เลย
โอ้
แอบเป็นเจ้ากวางแล้วก็มาเล่นด้วยไง
มันตื่นเต้นเกินป้าโอ้โห โอ้ย
ปะเล่นอีกรอบนึงปะ
ไม่เอาแล้ว
ไป
เหนื่อยแล้ว โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็เล่นซ่อนแอบกันสนุกมากเลยแต่น้องๆเวลาเล่นซ่อนแอบนะต้องระมัดระวังด้วยอย่าวิ่งเร็ว
ไม่งั้นจะเป็นเหมือนพี่นาย
ใช่พี่ได้เป็นอะไรครับวันนี้
โอ้ยชื่นกัน
ล้มใช่ไหมสะดุดล้มไหนมีได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับมุ้ย
ไม่มี
นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนี่โชคดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาเล่นต้องระมัดระวังนะอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะ
อันนี้แผลจักรยาน
โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืม
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี
ภูเขาทีวีหนูดีเกมเมอร์
ครัวปลาอาติดตามนะคะ
ขวาป้าอาร์ต
บ๊ายบาย